กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map The Forge นั่นเองท่านผู้ชมคือในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกจุดฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนะคือก่อนอื่นเลยนะฮะสำหรับ map แรกจุดฟาร์มเงินใน map แรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีนะเออ map แรกไม่มีจุดฟาร์มเงินท่านผู้ชมแต่ว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยให้เราเนี่ยขุดแร่ไปให้หมดเลยนะฮะคือขุดแร่ทุกอย่างขุดทุกอย่างที่ขวางหน้าคือตีมอนตีอะไรพวกเนี้ยขุดทุกอย่างเลยนะคือต้องบอกเลยว่า map นี้เนี่ยไม่มีจุดฟาร์มเงินจริงๆนะท่านผู้ชม หลังจากที่เราเนี่ยขุดแร่อะไรไปแล้วนะฮะให้เราเนี่ยกดเปิดกระเป๋าแล้วก็ไปที่ Index ท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ Index กดไปที่ Index นะมันจะมีให้เราเนี่ยรับของรางวัลจากการขุดแร่ฮะคือก็กดรับไปเรื่อยๆเลยเนี่ยกดรับไปให้หมดเลยถ้าเกิดว่ามีนะมันจะมีขึ้นให้เราเนี่ยกดรับฮะแล้วก็การสร้างของเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะเมื่อเราสร้างของใหม่ๆแล้วเนี่ยเราสามารถรับ Achievement ได้ฮะคือเขาก็จะให้ของรางวัลมากับเราด้วยนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็มีในส่วนของศัตรูด้วยสำหรับ map แรกก็จะมีพวกซอมบี้เนี่ยพวกซอมบี้ pickaxe ซอมบี้ดาบซอมบี้นักกล้ามอะไรพวกนี้นะฮะเมื่อเราเนี่ยสังหารซอมบี้เราก็จะสามารถรับของรางวัลได้นั่นเองท่านผู้ชมอันนี้คือ map แรกนะฮะต้องบอกเลยว่า map แรกเนี่ยไม่มีจุดฟาร์มแร่นะแล้วก็ใครที่ฟาร์มแร่มาเยอะๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาแร่ไปขายนะฮะเพราะว่าการขายแร่เนี่ยจะได้ราคาที่น้อยมากคือน้อยจริงๆท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้แร่ระดับต่ำมานะฮะอย่างเช่นอะอย่างผมเอาอันนี้ขายไปอันนี้ขายสามอันอะดูราคาสามชิ้นหกสิบเก้าบาทเองถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาไป craft พวกดาบเอาไป craft พวกแบบว่าดาบยงดาบใหญ่อะไรพวกนี้เนี่ยราคาจะเป็นพันเลยนะจะพุ่งสูงขึ้นเยอะมากนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ย map แรกไม่น่าจะมีอะไรนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ map สองกันดีกว่าคือ map แรกเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆนะแต่ว่า map สองเนี่ยจะมีฮะจะมีจุดฟาร์มแร่เอาเป็นว่าในตอนนี้เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ map สองกันเลยคือต้องบอกก่อนนะฮะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องทำ quest ของเซนเซโมโรเนี่ยให้เสร็จก่อนนะใน map แรกคือเขาเนี่ยจะให้ในส่วนของ portal มาเมื่อเราเนี่ยทำ quest เสร็จแล้วเราจะได้ portal มานะฮะแล้วก็เลเวลเนี่ยต้องถึงสิบด้วยนะถึงจะสามารถมาโลกนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมโอเคหลังจากที่เราเนี่ยมาโลกนี้แล้วนะฮะให้เราเนี่ยขึ้นปืนใหญ่ตรงนี้ตรงนี้เลยอืมเขาจะพาเราไปที่หน้าถ้ำฮะอาโอเคเมื่อเรามาที่หน้าถ้ำแล้วเนี่ยให้เราวิ่งเข้ามานะท่านผู้ชมคือจุดฟาร์มเนี่ยจะมีอยู่สองจุดนะฮะก่อนอื่นเมื่อเรามาตรงนี้แล้วอืมให้เราวิ่งขวามือตรงนี้นะฮะเห็นเปล่า Danger ตรงนี้ขึ้นไปด้านบนเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องมี Pickaxe ที่ดีพอตัวนะเออ Pickaxe ผมที่ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็น Pickaxe ประมาณ หกหมื่น สองหมื่นสองพัน เนี่ยยังพอได้ฮะ หกหมื่น สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปเออประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปเนี่ยกำลังดีท่านผู้ชมเมื่อเราซื้อ Pickaxe มาแล้วนะฮะจุดฟาร์มเงินจุดแรกเนี่ยจะเป็นตรงนี้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดฟาร์มแร่ที่คนเนี่ยมาแย่งกันขุดเยอะมากเพราะว่า เราเนี่ยสามารถยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เลย เออ เพราะว่าแร่ตรงนี้เนี่ยจะเกิดทีละสองก้อนนะฮะ แล้วเกิดตลอด คือถ้าเกิดว่าไปขุดเนี่ย ขุดตรงเนี้ย อะไรพวกเนี้ย คือแร่มันจะสุ่มเกิดบางที่นั่นเอง บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดนะฮะ ต้องบอกก่อน และก็สำหรับจุดขุดแร่จุดที่สองนะฮะ ซึ่งให้เราเนี่ยเดินมาทางด้านนี้ นี่ตรงนี้เลย หลังจากที่เรามาตรงนี้แล้วนะ เดินมามุมนี้ท่านผู้ชม นี่ เข้ามาสุดนี้ จะมีทางด้านนี้ฮะ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกสองก้อน คือสำหรับจุดฟาร์มจุดนี้เนี่ยผมจะแนะนำเป็น pickaxe ราคา หกหมื่น ขึ้นไปนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจุดนี้มันจะมีแร่ที่แบบว่าก้อนใหญ่มากๆ และ pickaxe ราคา สองหมื่นสองพัน เนี่ยมันขุดไม่ได้ คือเราจะต้องใช้ pickaxe หกหมื่น ขึ้นไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้อะ อ่ะขุดไปก่อน คือเนี่ยเห็นไหม เลือดแบบเลือดเยอะนะ เออ เลือดทีละหกร้อยเลยก้อนแรกคือมาฟาร์มได้ฮะ ใครที่แบบว่ามี pickaxe ราคา หกหมื่น อะไรเงี้ย ก็สามารถมาฟาร์มได้นั่นเองท่านผู้ชม โอเค สำหรับจุดต่อไปนะฮะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีของแล้วนะ คือให้เราเนี่ยเดินลงมาตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม อืม ให้คนเนี่ยขุดไปก่อน เดินลงไปข้างล่าง ตรงนี้เนี่ยจะมีทางลงมาได้ฮะ นี่นี่ลงมาแล้ว เรียบร้อย เมื่อเราเนี่ยลงมาแล้ว ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามอนเนี่ยโหดมากๆ คือโหดแบบโหดมากท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยไม่ได้มาขุดนะ แต่ว่ามาสู้กับมอนนะฮะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมอนจะ drop ของที่แบบว่าราคาแพงมาก แล้วก็มอนแต่ละตัวเนี่ยให้เงินทีเกือบร้อยเลยนะ คือให้เงินเยอะมากฮะ ก็มาสู้กับมอนเพื่อหาของไปนั่นเองท่านผู้ชม คือผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าใครที่ลงมาแล้วเนี่ยแล้วไม่แบบของไม่ดีพอเนี่ย ก็ <laughs> ไม่น่าจะรอด เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันโหดมาก อืม อืม เนี่ยๆเห็นไหม โดยเฉพาะตัวเคียวตัวนี้โหด โหดแบบโหดโอ้ อืม สลามนี่ก็โหดเอาเรื่อง คือสลามเนี่ยมันตี stun นะ ก็คือผมแบบเป็นตัวที่ผมเกลียดมากๆท่านผู้ชม อืม เอาตัวนี้ก่อนเลย อ่ะ อืม อืม โอ้ เห็นไหม คือตัวเคียวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะฮะ <laughs> โหดมาก สำหรับจุดตีมอนที่ผมพาไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ของที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นอันนี้ท่านผู้ชม นี่เลย นี่พวกนี้นะฮะ คืออันนี้เนี่ยมันขายได้ในราคาที่ดีมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองขายให้ อืม ลองขายให้ดูก่อน มา คือตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ แปดสิบ อันอะ อันนี้ แปดสิบ อันนี้ หกสิบสาม อะ น่าจะได้อันนี้ด้วยอะ อันนี้แล้วก็เม็ดสลามอะ ลองดู ลองดู ราคาจะเท่าไหร่ อ่า ลองดู accept อืม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ฮะ คือราคาดีมาก แต่ว่าก็ไม่ต้องขายหมดนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็สามารถเอาไปอัปเกรดอาวุธของเราได้นั่นเองนะฮะ สำหรับพวกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวกพวกนี้นะ เนี่ย หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยตั้งแต่ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะฮะ หมื่นหนึ่งเนี่ยไม่ต้องซื้อ คือซื้อ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไป สองหมื่นสองพัน เนี่ยยังพอ พอดีขึ้นนะ เออ ผมคิดว่ามัน มันยังช่วยได้ในระดับหนึ่งอะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเงินหน่อยเนี่ยก็เอา หกหมื่น ไปเลย สามหมื่น เนี่ยก็พอใช้ได้นะ เออ แต่ หกหมื่น เนี่ยผมคิดว่าจะดีกว่านะฮะ และก็หลังจากที่เราเนี่ยได้แร่มาแล้วนะฮะ คือใครที่กระเป๋าเต็มเนี่ยก็แนะนำนะฮะให้เอาแร่เนี่ยมาคราฟ คือคราฟให้ได้พวกดาบใหญ่พวกเกราะหนักอะไรพวกนี้เนี่ย ราคาจะแพงมาก อ่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวผมคราฟให้ดูก่อน เอาเป็นดาบใหญ่สักอันหนึ่งนะ เอาแร่ควอตซ์มา อืม แร่ควอตซ์อันนี้เป็นเกรดแอคใช่ไหม อืม โคลอสซอล มาประมาณนี้ อ่ะ น่าจะได้ขวานใหญ่ดาบใหญ่สักอันหนึ่ง อ่า ได้ดาบใหญ่มาครับ ซึ่งก็ craft ดี ๆ นะ <chuckles> ถ้า craft ไม่ดีเนี่ยราคาตกท่านผู้ชม อืม แล้วก็อันนี้มา อืม มา อืม โอเค อะ เออ แล้วก็อันนี้มา อืม อันนี้ด้วย อา โอเค อืม อันนี้ อะ คือขอดี ๆ ขอดี ๆ โอ้ จะได้ราคาเท่าไร มาดูกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคาเนี่ยหลักพันแน่นอนท่านผู้ชม มาดูราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับ คือผมบอกได้เลยว่าการเอามา craft เนี่ยราคาจะพุ่งมากกว่าขายแร่แบบเพียว ๆ นะ คือใครที่แบบมีแร่เยอะ ๆ แล้วไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอามา craft นะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากจริง ๆ เนี่ย อย่างเช่น กระดูกพวกเนี้ย เออ มีเท่าไรเนี่ยก็เอามา craft ให้หมดเลยครับ มันของดีนะผมว่า <chuckles> เออ ผมบอกได้เลยว่ามันดีนะครับ อา เดี๋ยว craft ให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นขวาน ขวานไหมอะ เป็นค้อนนะครับ อันนี้เนี่ยราคาจะเท่าไรมาดูกัน อืม มา อืม perfect Good อา perfect perfect คือพยายามกดให้ได้ perfect เยอะ ๆ ครับ เพราะว่าราคาจะได้สูงขึ้น อืม มาอันนี้ อืม โอเค คือยิ่งของหนักเนี่ยมันยิ่ง craft นานท่านผู้ชม โอ้ ได้เกรดไปอันหนึ่ง อันนี้ อา โอเค ราคาจะเท่าไร อันนี้ผมขอแบบว่า สามพัน ราคา สามพัน ได้ไหม อืม มาดูกัน ราคาอยู่ที่ โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไร สองพัน พอดีเลย สองพันจุดเก้าเก้า ครับ เห็นไหม คือผมต้องบอกเลยว่า เอามา craft แบบเป็นอาวุธแล้วเอาไปขายเนี่ย ผมว่ารวย รวยกว่าขายแร่เพียว ๆ แน่นอนครับ มา คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ สี่พัน แล้วนะ craft แค่ สอง ที craft แค่ สอง ทีผมได้ สี่ <chuckles> คือ โอ้ เนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับ คือต้องบอกเลยว่าหนทางรวยมาของจริงท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ